ครับผมชื่อนัทกิจจริตครับผมก็เป็นนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Fast and Feel Love ครับเร็วโหดเหมือนโกรธเธอครับ ก็ผมก็จะมีทำงานกับเหมือน background ตัวละครเบื้องต้นไงครับก็เหมือนเหมือนกับโปรเจกต์อื่นๆแล้วก็แต่ว่าความพิเศษคือรอบนี้ตัวละครเขาเล่น sport stacking ครับก็เลยต้องซ้อมอันนี้พยายามใช้ routine ชีวิตให้ให้เหมือนกับนักกีฬาจริงๆเหมือนซ้อมวันละสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรประมาณนั้นครับ แอคชั่นที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเนี่ยครับดังนั้นผมรู้สึกว่าทุกคนอาจจะ relate ได้อยู่แล้วไม่ใช่แค่ผมอย่างเดียวแต่ว่าเราสมมติเราในแง่นักแสดงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบ โหเราเจอมาหมดแล้วอะเรื่องเรื่องเรื่องที่เป็นประเด็นในเรื่องอะไรครับอยากให้ทุกคนลองดูกันนะครับ คุณญาญ่าโกหกครับ ใช่ครับจริงๆถ้าอยากรู้ความจริงเรื่องนี้ต้องไปถามบุคลากรในกองถ่ายของเรานะหรือถามพี่เต๋อดูก็ได้ครับว่าจริงๆตัวร้ายไม่ใช่ผมครับ ตัวร้ายเป็นเป็นพี่เต๋อ ล้อเล่นล้อเล่นทุกคนเป็นคนดีครับ ผมไม่ค่อยแน่นอนนะครับแต่หมายถึงว่าส่วนมากผมจะพยายามทำทุกอย่างให้มันช้าไว้ทำอะไรอย่างสองอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยจะได้ไม่เหนื่อยมาก มีคนช่วยจัดสรร <laughs> มีมีครับมีคนผมเริ่ม หลอกล่อคนเข้ามาในชีวิตเยอะขึ้นเพื่อช่วยจัดสรรชีวิตครับ จริงๆผมว่ายากตั้งแต่ยี่สิบห้าแล้วครับแต่ว่าสามสิบมันคงอาจจะแบบเป็นจุดที่เราต้องต้องเริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วภาระภาระที่มาจากตัวเราด้วยหรือภาระที่มากับอายุด้วยเนี่ยผมว่ามันมันหนักขึ้นเรื่อยๆตามตามอายุนะครับซึ่งสามสิบอาจจะเป็นอายุที่ทุกคนน่าจะ relate ได้ว่ามันเป็นช่วงที่หนักมากๆครับ น่าจะแก่ครับแล้วก็แต่คือหมายถึงว่าผมผมพยายามขยับตัวไม่เยอะไงมันจะได้แบบรักษาสุขภาพไปได้นานๆอันนี้เรื่องจริงนะผมพยายามแบบไม่ทำอะไรเร็วมากเลยครับเออแต่ผมเคี้ยวข้าวเร็วผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเดียวที่แบบผมยังทำเร็วอยู่ จริงๆเรื่องนึงที่ผมได้มาตั้งแต่คิวแรกเลยคืออย่าเชื่อคำคนอื่นครับว่าว่าอีกคนนึงเป็นยังไงอะไรเหมือนก่อนหน้ามาร่วมงานเรื่องนี้ผมจะได้ยินกิตติศัพท์ของพี่เต๋อมาต่างๆนานาไม่ว่าจะทางดีหรือทางแย่ส่วนมากจะเป็นทางดีนะแล้วพอมาเจอเองก็คือแบบคนละเรื่องเลยไงครับคือคือเหมือนผมมีเพื่อนที่เคยร่วมงานกับพี่เต๋อมาพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหลายๆท่านอะไรเงี้ยแล้วเราก็ด้วยความพอตอนที่เรารู้ว่าเราจะได้มาร่วมงานกับพี่เต๋อเราก็เริ่มถามเฮ้ยพี่เต๋อเป็นยังไงวิธีการทำงานยังไงเพื่อว่าเราไม่อยากมาเป็นภาระในกองอะไรเงี้ยก็พยายามเตรียมตัวมาปรากฏว่าพอมาเจอพี่เต๋อพี่เต๋อจริงๆเนี่ยก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าอันนี้เป็นเฟสใหม่ของของแก๊งภาพยนตร์ของพี่เต๋ออะไรเงี้ยเหมือนแกก็น่าจะลองทดลองทำอะไรใหม่ๆครับก็กลายเป็นว่าเหมือนมาทดลองอะไรใหม่ๆร่วมกันตลอดการถ่ายทำตอนแรกเรา plan ถ่ายกัน สี่ห้า ปีนี่เรากดเหลือแค่ สองสาม เดือนเองเร็วมากครับใช่ถ่ายเสร็จปั๊บก็ทำโพสต์แล้วก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าลงแล้วใช่ครับหนังจริงๆแค่ ห้าหก นาทีเองเร็วขนาดนั้นเลย ดีครับดีแบบคือผมชอบอยู่แล้วที่เวลาตัวเองอยู่ในงานกลุ่มที่ที่เราสามารถพึ่งพากันได้แล้วแบบเหมือนสมมุติว่าถ้าเรามองว่าพี่เต๋อเป็นเป็น leader ของกลุ่มอะไรเงี้ยพี่ยาก็เป็น partner ที่ทำงานได้คือทุกคนเก่งมากครับผมก็เลยรู้สึกว่าโชคดีที่ได้อยู่ในโปรเจกต์เนี้ยแล้วก็มันมีลำดับขั้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพัฒนาอยู่เรื่อยๆเหมือนกันในระหว่างถ่ายทำอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีมากครับ ฟังตอนนี้อาจจะดูแปลกนิดนึงนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดดูหนังเสร็จแล้วจะเข้าใจผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้คือเรื่องของเวลาครับเวลาอย่างเดียวเลยหมายถึงว่าเวลาของเราเวลาของโลกเวลาของคนอื่นเวลาเรื่องของเวลามันมันสำคัญมากครับครับก็ฝากภาพยนตร์นะครับเป็นภาพยนตร์แอคชั่นของชีวิตประจำวันนะครับชื่อว่า Fast and Feel Love นะครับเร็วโหดเหมือนโกรธเธอนะครับหกเมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ